นี่ครับผมผลงานวันนี้ครับผม ปลาช่อนฮะไซส์สวยๆเลยครับผม10 แต้มได้ฮะวันนี้ เรียบร้อย เหยื่อตกลงมาในช่องกัดเลย สองไม้ครับผม ไซส์ดีเลย เรียบร้อยกระโดดเลย ไซส์สูงครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีนานานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับผมเช่นเคยฮะน้าเปาฮะ วันนี้ก็เจอกันตอนเที่ยงเลยครับผม พาออกหมายตกปลาช่อนฮะ วันนี้ก็พามาน้ำจั้นเช่นเคยครับผม วันนี้จะพามาลงฝั่งทางเข้าบ้านหนองตะไก้ครับผม ก็เป็นข้างทางเลยฮะหมายฝั่งเนี้ย วันนี้ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกหมายแล้วครับผม ฝนตกฮะ3 วันติดเลย วันนี้ฝนหยุดครับผมก็เลยจะออกหมายดูครับผม ไม่รู้ว่าหลังฝนปลามันจะกัดดีหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราไปลองติดตามชมครับผมว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผม ปลาหลังฝนนี่อาจจะกัดดีครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ไปครับ ไอ้ป๊อก กล้องจะย้อนแสงหน่อยนะครับผมเพราะว่าหันหน้าไปหาแดดพอดีนี่ฮะ ตัวแรกครับผมช่อนป๊อกครับผม เก็บครับผม โอ้กัด ลูกปลาอยู่ไกลนะฮะ เลยลุยลงไป โอ้ วัดปลาไปตัวเดียวนั่นเลย ตีบ่ออกเลยบัดนี้ อื้อหือเรียบร้อย โอ้ ตัวที่สองครับผม ตามมาติดๆ นี่จะไซส์ดีมาหน่อยครับ เห็นกันลูกปลาพอดีนี่ครับผม ตัวที่สองครับผม เดือดๆเลย ปลากัดลูกปลาเยอะมากครับผม ปลามันน่าจะขึ้นมาฝนตกน้ำใหม่ครับผม อื้อหือ ใสสวยเลย มันหลบอยู่ข้างหน้านี่เอง ติดนิดเดียวเอง โอ้โห อ้วนมากเลย ติดนิดเดียวเอง นี่ครับผม โอ้โห อ้วนมากเลย กินอะไรเข้าไปเนี่ย <laughs> ตัวที่สามแล้วครับผม กัดอยู่ข้างหน้านี่เลย เก็บ ไซส์ดีแล้วครับผม พุ่งออกมาจากป่าแหนครับผม นี่ ยังไม่ได้เดินหนีไปไกลเลยครับผม ได้ตัวที่สี่แล้ว ไซส์ดีๆเลยครับผมเนี่ย ช่อนเดือดครับผม <laughs> หลังฝน ฝนตกมา 3 วันนะ เก็บ เก็บ อือหือ เหยื่อตกลงมาในช่องกัดเลย ปลาช่อนไซส์ดีทุกตัวเลยครับผม โอ้โหแต่ละตัวอ้วนตับ นี่ฮะดูท้องดิ กินอะไรเข้าไปเนี่ยกินลูกปลาเข้าไปแน่เลย นี่ครับผม น่าจะตัวที่5นะฮะตัวนี้ โอ้แต่ละตัวอ้วนๆเลยครับผม เก็บ ชันป๊อกครับผมนี่ฮะ ไซส์พอใช้ได้ครับผม เนี่ย โอ้โหปลา เต็มปากเลยตัวเล็กๆแล้ว เดี๋ยวเก็บครับผม สองไม้ครับผม ไซส์ดีเลย เต็มปาก ตัวนี้ไซส์ดีนะครับผม อ้วนๆทุกตัวเลยปลา นี่ฮะเข้าไปเต็มปากเลย เก็บครับผม กัดแบบโบย่านคนแท้ โอ้โห กัดแบบไม่กลัวคนเลยตอนนี้ เห็นหญ้าขยับก็เลยหยุดเหยื่อพอดีครับผม นี่เลยไซส์สวยฮะนี่ฮะ เต็มปากเลย โอ้กัดอยู่ข้างหน้านี่เลย <laughs> ดีที่หยุดเหยื่อให้ทันครับผม เก็บครับ ให้ปลาโทมาวันนี้ โอ้โห ตัวปลา เจอแต่ป๊อกครับผม น้ำตื้นๆฮะ ปลามันขึ้นมาน้ำใหม่ครับผม นี่ฮะ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับผม มีแต่ไซส์เท่าๆนี้แหละ เก็บ กัดดีก็พอแล้ว เรียบร้อยกระโดดเลย ไซส์สวยครับผม เหยื่อตกกัดเลย ไซส์สวยแล้ว วัดกระโดดนะฮะ เหยื่อตกมันกัดเลย เอา โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม ตอนนี้ก็จะค่ำแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานวันนี้กันครับผม นี่ครับผม ผลงานวันนี้ครับผม ปลาช่อนฮะ ไซส์สวยๆเลยครับผม 10 แต้มได้ฮะวันนี้ วันนี้ปลาค่อนข้างจะกัดดีเลยครับผม นี่ฮะ ผลงาน วันนี้ก็ออกหมายตอนบ่ายครับผม ปลาก็กัดดีเลยฮะหมายเนี้ย เพราะว่า 2-3 วันก่อนนี่คือฝนตกฮะ พายุเข้าฮะ น้ำมันก็เลยขยับขึ้นมาครับผม ปลาก็เลยขยับขึ้นมาด้วยฮะ ปลาก็เลยกัดดีครับผมวันนี้ แต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวกลับมาซ้ำอีกครับผมหมายนี้ฮะ แต่ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ต้องลาแล้วฮะ ไปแล้วครับผม